สวัสดีครับพบกับผมคนเดิมนะครับนาย Pattun นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Team Fortress สอง กับเพื่อนนะครับ แค่คนเดียว
อือฮึ
อ่าฮะใช่ครับ ก็มาเล่นกับพี่เคนี่แหละ สปินไร้ลาวอยู่
ทำไมไม่เคยเห็นไอ้อ้วนวัดเส้าหลินเหรอ
เออกูไม่เคยเห็นเนี่ย
วันนี้เราจะมาทำอะไรล่ะ
วันนี้ก็จะมารีวิว Heavy กันนะครับ พี่พี่ไปไป <laughs> มาพี่มามา วันนี้ผมก็จะมารีวิว Heavy กับพี่เคนะครับ
อืม
พี่เคอ่ะตัวนำ Heavy เลยเพราะพี่เคเป็นรัสเซียกาย
อืมเออเนี่ยรัสเซียของแท้เนี่ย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 
เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งรัสเซียแถวนี้
มันมาแล้ว มามา
<coughs> ก็มาเริ่มกันเลย Heavy นะครับ เป็นสาย defense สายที่สองนะครับ รองมาจาก Demoman ครับ แล้วก็เป็นสายที่ถึกที่สุดในบรรในบรรดาของคลาสทั้งหมดนะ
ได้
เออนี่ลุมอูเบอร์ มาลุมลุมลุม <laughs> แล้ว Heavy อาวุธหลักของเขาก็คือ
ไม่รอดละ
minigun นะครับ เอไม่มีใครกันเลยเหรอ
ไม่มีเลยหายเอ้ย
โอ้โอ้โอ้ มีก็แปลกอะ Demo
พวกเขา
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์ตก
อ่าขี่ขึ้นมา
ก็ Heavy นะครับ จะเป็นสายที่ผมจะบอกความสามารถเลยนะครับ ความสามารถแรกคือทั้งถึกทั้งอดทน ความสามารถที่สองอาวุธของเขาร้ายแรงมาก คือ minigun นี่แหละ ยิงโคตรรัว ยิงโดนเต็มหน้านี่คือแบบจุกอะ
อืมเต็มหน้าจุกมากกูโดนฟอสเซเจอร์เต็มหน้าเนี่ยกูก็ฉุกเหมือนกัน
และอย่างที่สามถ้าเกิด Heavy อยู่กับ Medic แล้วก็จะเป็นอะไรที่โคตรจะอึดกว่าเดิม
แน่นอนแล้วมันก็โดนไฟเผาตายอีก
ข้อเสียข้อเสียของ
ไม่
Heavy นะครับ ก็คือเดินช้า อย่างที่สองเวลาคุณกดเล็ง Gatling เนี่ยเนี่ยเนี่ยคลิกขวาเนี่ย จะทำให้เดินช้ากว่าเดิมอีก อย่างที่สอง จุดเป็นจุดอ่อนให้สำหรับ spy และก็ sniper ได้อย่างง่ายดาย
Hello again, dumbbell.
ฮะ โอ้ย shit man
เบเกอร์
อ่าฮะ ก็น่าตามแพทพูดนี่แหละ
โอ้โอ้โอเค พอจะเคลียร์ได้ นี่ครับ เห็นไหมครับ อยู่กับหมอแล้วมันจะโคตรจะอึดนะครับ
อืมเสือกหมอไม่ฮิวกูเลยสักตัว
แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ Heavy ข้อเสียก็คือเดินช้า เป็นเป้าให้ snipe กับ spy นะครับ และก็ถ้าเกิดเลือดเลยมึงเหลือน้อย
อืม
มึงจะหนีมึงก็หนีไม่ทันหรอก วิ่งช้าสักเป็นเต่าล้านปีอ่ะ
อื แต่บางคนก็ทันนะ
เออ อ่ะฮะแล้วพี่จะเอาปืนนี้มาทำไมเนี่ยยิ่งช้ากว่าเดิมอีก
อ๋อ แต่ว่า damage โอเคแล้วกันนะแถมถึกด้วยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากูอืดอะ
เออบอกแล้วว่ามันอืดปืนนั้นน่ะ
แต่ว่าดา damage ก็โอเคแถมก็ถึกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็โอให้พี่อยู่
เออ อ่ะฮะ
เดี๋ยวลง
Gatling กูเป็นเซนที่เออ กูไปแล้ว
fuck you ไม่ใครช่วยกูเลย
partner partner ตายกูวิ่งหนี แล้วก็ขอขอบคุณ medic คนที่เล่นให้ผมนะครับ ที่ฮิวให้ผม spy หลัง
ไม่ใช่คนคนไหนไม่รู้อ่ะไม่ใช่คนไทยอ่ะ
อุ้ยเกือบตาย เยี่ยม thank you thank you medic นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะอึดอย่างนี้ครับ ก็เปรียบเสมือน Meet the Medic นะครับ ใน ที เอฟ สอง นะครับ ใน trailer ที เอฟ สอง Meet the Medic นั่นแหละ มันจะอึดอย่างนั้น ถ้าครอบคู่กับหมอ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้เอีย
เฮีย
เดี๋ยวพี่
ไม่เอาคืนแล้วพี่น้อง
ก็ข้อเสียเอ้าผมลืมบอกไปข้อเสียของ
ว่ะ
Heavy ก็คือเวลาคุณ spin mini gun minigun นะครับ จะทำให้เสียงดังมากศัตรูอาจจะรู้ก็ได้ มันจะมี item อันหนึ่งที่แบบ กด spin minigun แล้วมันจะไม่ได้เสียงเลย เออเข้าเรื่องเลยเถอะเกี่ยวกับอันโอ้ยเฮียไปไปพี่
เข้าเรื่องกันเถอะกูตายและกูก็โดน dominate การแดมบูชิต และก็โดน auto balance Jesus Christ
เออเข้าเรื่องเลยเถอะไอ้ Gatling ก็คือจะมีแบบพวกอะไรนะ item ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันละเอาหลักก็คือ minigun ธรรมดาครับแต่นี่ของผมเป็นลายปืน อันที่สองก็ shotgun นะแต่ผมเปลี่ยนเป็นแซนด์วิช และอันที่สามก็คือหมัดบัวขาวย่าเหยย่าเหยย่าเหย
เดี๋ยวพี่คิดว่าใช้หมัดวิ่งดีกว่านะ <laughs> เหมือนต่อยเดโมแมนเมื่อกี้อะ
เออใช่ ใช่ครับ <laughs> หมัดเดโมแมนย่าเหย เออเออ
แล้วแต่
อุ้ยเกือบตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวเลือดกัน โอเค อธิบายอาวุธอันแรกเลยครับแซนด์วิชนะครับ เป็นเอา item ที่ได้จากการทำ achievement อันนึง เดี๋ยวผมขึ้นรูปเอาไว้นะครับ achievement อันนั้นอะ Heavy
ใช่
แล้วก็ซึ่งความสามารถของแซนด์วิชนี้ผมขอแนะนำเลยใช้เป็นอาวุธรองแทน shotgun ก็ได้นะ ถ้าคุณเล่นกับคู่กับ medic ก็คือความสามารถก็คือเมื่อคุณกดคลิกซ้ายหรือใช้แซนด์วิชมันนะครับ จะทำให้คุณรีเลือด เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ว่าเลือดคุณจะเหลือหนึ่งเหลือสองเหลือห้าเหลือเจ็ดเหลือยี่สิบเหลือน้อยหนึ่งครับ คุณกดกินแซนด์วิชเข้าไป มันก็จะเต็มเลย เท่ากับคุณเก็บกล่องยามาแบบกล่องใหญ่ ข้อเสียก็คือ recharge นานมาก แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดคุณไปเก็บกล่องยากล่องอะไรก็ได้กล่องเล็กกล่องกลางกล่องใหญ่ ในตอนที่คุณเลือดเต็มมันจะรีแซนด์วิชให้อัตโนมัติเลย และแซนด์วิชก็สามารถคลิกขวาเพื่อเป็นการโยนให้ศัตรูได้ เอ้ยผู้อื่นผู้ได้คนอื่นได้ไม่ใช่ศัตรู
ไอ้บ้า
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกถ้าเกิดเราจะสามารถใช้แซนด์วิชก็เป็นอะไรเป็น combo ก็ได้อย่างเช่นยกตัวอย่าง
อ่าฮะ
เราให้แซนด์วิชกับ medic และ medic ก็
อ่าฮะ
heal เราแล้วเราก็ไปหยิบไอ้กล่องเลือด ก็เหมือนการ
อ่าฮะ
combo อีกแบบนึงซึ่งแบบเราได้แซนด์วิชมาด้วยซึ่งกูก็เจอ
ครับ
heavy แม่ง critical
<laughs> แล้วก็แซนด์วิชก็คลิกขวาเพื่อเป็นการโยนอย่างนี้นะครับ เมื่อเพื่อนหรือใครมาเก็บเนี่ยจะทำให้รีเลือดได้แบบปานกลางก็เหมือนเก็บเลือดกล่องกลางครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ combo ที่สองที่ Heavy ที่ผมลืมบอกไปนะครับ ก็คือเมื่อคุณอยู่ใกล้ dispenser นะครับ แล้วคุณกราดยิงไปแค่ไหน มันก็กระสุนคุณก็จะไม่มีวันหมดทำให้กลายเป็น sentry รุ่นสองไปเลย ใช่ไหมพี่
กูจะฆ่ามึง Heavy น่าจะใช่มั้งแป๊บนึงตอนนี้ยังไม่ว่างพูดต่อเลย
แล้วก็อย่างอย่างที่สามก็คือหมัดครับ หมัดมีไว้ทำไมก็มีไว้ต่อยบัวบัวใช้หมัดบัวขาวย่าเฮยเหมือนที่พี่เคทำใส่ Demoman ตัวนั้น แล้วก็เออลืมบอกไปเลยครับ Heavy เอ่อแล้วพี่เล่น spy ด้วยนะ
ใช่โทษทีเพราะมันนั่นแหะเกินไปละ Heavy คนไม่ไหว
แล้วก็ Heavy ผมลืมบอกไปนะครับ จุด Heavy คอยเป็นตัวจัดการ Engineer จัดการทุกตัวเลยครับ แล้วกูก็โดน spy แทงตอนจบ Heavy ไว้สำหรับจัดการพวกทุกคลาสเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกคลาสพวกเนี้ยครับ แล้วก็ก็จะมาต่อกับ Heavy เลยครับ หมัดครับหมัดของ Heavy จะเป็นหมัดปกตินะครับ ซึ่งหมัดปกติก็แบบเหมือนเดิมอะไม่ได้มีอะไรพิเศษก็เป็นอาวุธประชิด แต่หมัดที่ผมใช้อยู่ก็คือหมัดวิ่งไวหมัดไฟครับ หมัดหมัดนี้นะครับ จะเป็นหมัดไว้สำหรับวิ่งวิ่งหนีนะครับ ก็ความสามารถของมันก็คือ เมื่อคุณถือแล้วจะทำให้วิ่งเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อเสียมีเยอะกว่าความสามารถข้อดี ก็คืออ่า damage ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยหมัดเนี้ย แต่ไม่ลดอาวุธอันอื่นนะ ลดแค่หมัดเฉยๆ แล้วก็เมื่อเวลาคุณถือมันจะมีคำว่า mark dead ขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมาย mark dead ขึ้นมา ซึ่งแปลว่าเมื่อคุณโดนยิงปุ๊บ จะทำให้คุณเสีย damage เพิ่มเป็นคูณสองใช่ไหมพี่เค
ก็เหมือนตัวมึงติดมิเคลียเหมือนโดน firewall ฟาดอ่ะ
อ่ะฮะ
เหมือนฝั่งนั้นเล่น Heavy สองตัวแพทเอ้ย
โอ้ยเชี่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 ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วแพทเราผิดเราผิดพลาดแล้วแพทนี่เรามายืนอยู่ตรงนี้
โอ้ air shot ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแดกแซนด์วิชก่อนพี่ ง่อมง่อมง่อมเพิ่ม
โอ้ยเจ้าไอ้ควายไอเซอร์ฟาดมีดิสักหน่อยแม่งเอาปืนเก็บไว้ยิง
Medic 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 เออแหลกแหลกก็อาวุธที่แนะนำนะครับ ก็มี minigun ธรรมดา แซนด์วิช แล้วก็หมัดวิ่งไวนี้ หรือว่าหมัดที่สองที่ผมแนะนำก็คือหมัดอ่าหมัดเหล็กนะครับ Fist of Steel
ใช่หมัด
อธิบายหมัดเหล็กดิพี่
หมัดเนี่ยเหล็กก็คือก็ข้อดีน่าจะรับแบบไงดีแบบโดนรับ damage จากกระสุนหรือว่าระเบิดน้อยลง
ระเบิด หรือไฟโดนรับจาก damage จากทุกอย่างน้อยลงอ่ะเอาง่ายๆ
เออ แล้วก็อะไรนะข้อเสียก็น่าจะทำเปลี่ยนอาวุธช้าเปลี่ยนอาวุธช้า แล้วก็นั่นด้วยรับ damage จากอาวุธ melee หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับก็คือเอาง่ายคือรับ damage จากอาวุธอะไรเป็นชิดก็คือแบบคุณโดนอาวุธชิดไปตีใช่ไหมแล้วหมัดคุณใช้หมัดอื่นอะไรเงี้ยเออไม่เป็นไรลดแค่หกสิบแต่คุณใช้หมัดเหล็กเท่านั้นแหละลดประมาณสักร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย จุกได้ง่ายนะ
แต่ว่า critical ถ้าเกิดนับส่วนใหญ่ได้ critical อย่างเช่นพวกเอ่อจำพวก
คีล็อกเก็ต
เอ่อ crit rocket ก็น่าจะกันได้ดีแต่ถ้าเกิด crit melee ก็ประมาณสามร้อย
เข้ากับคุณม่องเท่งเลย
สามร้อยเก้าสิบ ใครแม่งตั้งชื่อแบบรูปบ้านวะ
ฮะ
<laughs> ดูกดแท็บดีที่สองฝั่งฟ้า ชื่อ
เฮีย
ชื่อแม่งก็เป็นรูปบ้านเลยค่ะ
ก็วันนี้ก็รีวิวไม่ค่อยมีอะไรมากแค่นี้ก็แค่ส่วนที่เหลือก็เป็นการเล่นให้ดูครับ
เออพอเราเซ็งเป็ด พอเราไม่มีอะไรให้ทำแล้วพี่ก็เจอสเกลจะช่วยละ
Thank you โอ้เดโบ
พี่ช่วยไม่ได้พี่ช่วยไม่ได้ไม่มี
ดิ รู้รู้รู้แดกขอแดกก่อนแดกข้าวก่อน
เออ
แดกข้าวก่อน
ขยันคลิกจริงไอ้รูปบ้านห่า
นี่นี่ครับเอา minigun ยิงหน้าศัตรูเต็มเต็มเงี้ย damage เข้าสามสิบกว่า เออตายยากตายเย็นชิบหาย
โอ้มึงทำไมไอ้รูปบ้านนี้มันคลิกบ่อยจังวะพระเจ้าช่วย โรเจอร์โรเจอร์
นี่ครับ Heavy เอา จัดการได้ทุกตัวครับ แต่ถ้าจัดการ Heavy ด้วยกันนี่คงจะยากหน่อยนะครับมันต้องพึ่งดวงว่าคนไหนเลือดน้อยคนไหนเลือดเยอะแล้วก็ damage กับการยิงโดนของอาวุธครับถ้าสู้กับ Heavy ด้วยกัน
ใช่
ที่รู้กูมันเล่นหมัดนี่ก็ท่านผู้ชมน่าจะจำคลิปนั้นได้นะครับหมัดอ่าหมัดไอ้นั่นน่ะที่ต่อยแล้วจะติดคี มวยไทยเป็นมวยไทยมวยไทยนั่นแหละเป็นหมัดมวยไทยสำหรับผมก็คือต่อยแล้วติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แถมได้ข่าวว่าหมัดนี่ก็คลีบ่อยด้วยนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมากส่วนใหญ่คลีอย่างเช่นยามฉุกเฉิน ไออย่างเช่น Demoman เมื่อกี้
sniper ข้างหน้าว่ะพี่ช่วยหน่อย
sniper ข้างหน้า
ก็ ไอ้หมัดนี้ข้อเสียก็อยู่ที่ต่อยช้ามากต่อยช้าอยู่ที่ ต่อยช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต่อยช้าเราก็ไม่แคร์เพราะมันก็ยังใช้ได้ดีเพราะมันต่อยแล้วก็เคแถมเคแค่สามวิเท่านั้น
เวท โอ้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 ใครยิงวะใครยิงวะที่รู้กูแดกข้าวแล้ว งับ
อืมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแดกข้าวอย่าเพิ่งแดกข้าวเร็ว
กูหิว กูหิวข้าวโอ้ยเหี้ยไม่หิวแล้วกูอิ่มแล้ว เลือดเลือดไอดีทิวโอเคมัน
โอ้ตี stun หมอตี stun <laughs> Scout สุดยอดมากหมอแม่งทำให้อะไร
เออ
Scout แม่งตีลูกเบสบอลอัดหัวไม่เด็กตี stun เลย
เหรอโอ้แสดงว่าตีไกลแน่นอน
อืม อืมและพี่ก็ใช้ช็อตซ้ำอืมสุดยอดเป็น combo อีกแบบหนึ่งที่
เอ้ย
ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง
ไม่ค่อยมากหรอกนะที่จะเล่น
เอื้อเต้นเต้นของกาต่อหน้า เออ แล้วกูก็ตาย อ่าใช้อย่างอื่นดีกว่าใช้เอ่อ
ยกเว้น แถมจะกันนั้นด้วยอะไรกัน damage
อ่ะฮะเวลากดการ damage โอ้จริงด้วยเมื่อกด sprint เท่านั้น เดี๋ยวผมจะลองใช้ปืนอ่าทอมสันดู เอ่อ sprint ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิงไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีเสียง sprint เลย ข้อเสียก็คือยิงช้าลง เออมือจะเอาไงแค่แน่ sprint ไวขึ้นแต่ยิงช้าลง
เอ้าก็มันเป็นปืนรูเดียวนี่แพท
ไม่มีเสียงด้วยถือว่าดีอย่างหนึ่ง
ฮะ
แล้วใครโดน headshot ตายวะ
รูปบานไอ้รูปบานเองเริ่ม sniper ละ ได้ข่าวว่าไอ้รูปบาน
spy ว่ะ
ฮะ
มี spy อ่ะ
มาตั้งนานแล้ว
โอ้กูกระเด็นนะดิ
sniper ไอ้ชิบหาย
นี่เก็บไปเรียบร้อย นี่ครับจะให้ดูนะครับกินแซนด์วิชไปนะครับแล้วเก็บกล่องเลือดนี้แล้วดูแถบดีๆนะครับ
ปิง
เต็มใช่ไหมครับเต็มแล้วครับเนี่ยข้อดีของแซนด์วิช
ก็ดีอ่ะเป็นอาวุธที่ดี ดีมากๆแต่ว่าเมื่อก่อน
เดี๋ยว เป็นอาวุธที่ดี
แต่ว่าเมื่อก่อนนะอะไรนะเมื่อก่อนเขาไงดีโยนแซนด์วิชแล้วเราเก็บแซนด์วิชปุ๊บมันก็จะเพิ่มเลือดให้เราเลย
เมื่อก่อน อ่ะฮะแต่นิดเดียวเองแต่ เหมือนประมาณว่าเอาไว้ดับสำหรับดับไฟอ่ะ
เออ
ซึ่งวิธีนี้นะครับเก็บกินแซนด์วิชก่อนแล้วค่อยเก็บเลือดเป็นวิธีที่คุ้มมาก ถ้าเก็บเป็น หลอดกล่องเลือดเล็กใช่ไหมพี่
ใช่ ใช้ shot sniper แล้วสึกไม่ตายขอบคุณมาก มันมีแผ่นหลังจระเข้
ยิงให้แล้วยิงให้แล้วแต่มันเก็บเลือดว่ะ
สัตว์ก็ไม่ช่วยอะไรเลยแพท
เออเออนี่ครับ combo ใหม่วิ่งปุ๊บมาอยู่ตรงกล่องเลือดนี้และแดกอาหารเที่ยงก่อน
ตาบที่อะไร
ก็สำหรับนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแบบความเชื่อส่วนตัวของผมนะ โปรดใช้วิจารณญาณวิจารณญาณทุยโปรดใช้จักรยาน
เดี๋ยวมึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดก็ได้ไอ้คำนั่นน่ะไม่ต้องพูด
โปรดใช้จักรยานในการฟังด้วยนะครับก็คือ ใครเล่น heavy มากมักจะอ้วนตลอด ใครเล่น heavy บ่อยสุดเอ้ยใครเล่น heavy เยอะเบอร์แบบบ่อยมากบ่อยเกินอ่ะ จะทำให้ชีวิตจริงอ้วน
อืมอย่างเช่นไอ้ไอ้ Pattun คนเนี้ยมันกำลังอ้วนแต่ว่าตอนนี้มันก็ลดละเพราะมันเล่นไม่ค่อยบ่อย
เออ กูเล่น medic ใช่ครับคำสาปนี้ทำให้ครูเน็ตหลุดเลย อ่าฮะโอเคครับก็กลับมาแล้วครับหลังจากที่ผมเน็ตหลุดไปเมื่อกี้หลังจากที่พูดคำสาปไอ้นั่นไป
ตัวโง่ นั่นแหละคำสาปมันเป็นผลจริงกูบอกแล้วไง
<laughs> เป็นผลจริงทำให้คนพูดเน็ตหลุด
<laughs> กูอะไม่หลุดอยู่แล้ว เฮ้ยอย่าไปเชื่อเลยคำทรงคำสาปคำสาปมันไม่จริงหรอกก็แค่ความเชื่อคนโง่
อ่ะ ก็มัน ก็ไม่เชื่อก็แล้วแต่ทางนั้นแต่อย่าลบหลู่กันแล้วกัน
อ่าฮะเดี๋ยวลบหลู่เพราะมันก็เป็นจริงได้
ใช่
อย่างเช่นมีบางคนเป็น heavy จัดเลยอ้วนจัดมา เราจะไม่บอกชื่อคนนั้น คนนั้นเขาคือใคร
ใคร ที่รู้กูเจอ sentry โอ้
เราจะไม่บอก
sticky โคตรเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงจากไหนเอ้ยเยี่ยขี้โอ้ดีดี เยี่ยมสอยหมอดีก็ปืนที่ผมใช้อยู่ก็ไม่ต้องสงสัยครับเป็นปืนที่ ใช้กันบ่อยมากชื่อปืนว่าไม่ต้องสนหรอก เป็นปืนหัวมังกรนะง่ายๆปืนหัวมังกร เป็นปืนปืนนี้ก็จะข้อดีอยู่ที่นี่ครับเวลาคุณกด sprint มันจะมีไฟรอบๆทำให้แบบ spy ไม่กล้ามาจิ้มหลังเราอะไรเงี้ย
เอื้อเต็มเต็มในรูปบานแห่งสวย
ข้อเสียก็คือเวลาคุณกด sprint จะทำให้เสียกระสุนเป็นสองเท่าอย่างเงี้ยกระสุนจะลดลดโคตรไว
เสียไปหกนะถ้าเกิดเรากด spin อะเสียไปหกทีละหกไปหก
ใช่ปกติเสียสาม แต่ข้อดีอยู่ที่เมื่อคุณไปใกล้ศัตรูมากจะทำให้ติดไฟแล้วเพิ่ม damage ต่อศัตรู
อืมแต่ว่า spy ส่วนใหญ่
แดกข้าวเที่ยงดีไหมแดกข้าวเที่ยงแม่ง
แต่ว่าส่วนใหญ่คนเล่น spy จะจะกระโดดอะแต่ว่าเขาบอกว่าปืนกลอะมันเอาไว้สำหรับเล่นตอนที่อะไรพวกดันรถ
โอเคมัน drop ตอนนั้น ใช่ครับ โอ้แหลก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 
พวก payload อะไรพวกนี้
ตาย demo ตัวนั้นตายแล้วกูก็แหลก แหลกมาได้ตรงจังหวะมาก frame rate ตกโอ้โอ้โอ้ Heavy
ใช่
ถึงแม้มึงจะถึกแค่ไหนอาวุธแรงแค่ไหนมึงเจอ scout เป็นพันห้าห้าร้อยกว่าตัวไม่ก็สิบกว่าตัวมึงก็ตายอยู่ดีอ่ะ
ใช่แค่มึงมี medic เข้าไว้มึงก็รอดแล้วหรือเปล่าวะ
ใช่
อ๋อตอนนี้
ซึ่งจริงนะ class Heavy เป็นคลาสที่ไม่ค่อยมีใครเล่นกันบ่อยเลย class Heavy นะครับ ใช่ไหมพี่ class Heavy ไม่ไม่ค่อยมีใครเล่นกันเลย
เออ
จะเล่นเฉพาะสถานการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น โดน spy จิ้มหลังตาย เออ medic มึงอย่าเถื่อนมากเออเห็นไหมบอกแล้วอย่าเถื่อนมาก
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยข้างโอ้โหเจอไอ้ข้างตาย ตาย เหมือนกู นี่เห็นไหมมาฟงมีเยอะกลัวกูกลัว rocket ฮัลโหลพี่อยู่ไหมเนี่ย
อยู่แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูกูเห็นศพ scout
เฮ้ยทำไมแต่แต่ว่าทำไมพี่ไม่ headshot มันสักทีพี่ก็งงอยู่พี่ก็เครียดอยู่เนี่ย ถึงมันตกขาหักตายเออก็พอภูมิใจหน่อย
อ่าฮะ
อุ้ยทำไมพี่ให้ช็อตที่บ้าง
อ่าพี่แซนด์วิชไหมพี่แซนด์วิชไหม
ไม่ต้องไม่ต้องมีนี่อยู่
งั้นผมแดกเองงำงำงำ คือกูอยากรู้นะ Heavy มึงแดกแซนด์วิชปุ๊บแดกไม่หมดแต่มึงเสือกเก็บไว้ในตูดอีกครั้งหนึ่ง
เออ
เป็น sniper ข้างบนที่
แต่ขอ
scout ด้วยอย่าเพิ่งไป
กูรู้
เดี๋ยวผมดันให้
กูรู้กูรู้รอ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  เก็บเรียบร้อยรอ scout พี่เก็บไม่ได้พี่กำลังวิ่งเอาเลือดอยู่
scout เออโอ้ยตายเลยมันปานมแล้วมันยิงใส่ผม
พี่กำลังโดน scout เลยค่ะเหี้ย เบื่อไพโล
ก็
นั่นแหละ
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
กูว่ามันผิดพลาดตั้งแต่มึงเจอกับกูแล้วอ่ะ
รู้สึก <laughs> และผิดพลาดตั้งแต่กูโดนย้ายทีม
เออ เออแล้วก็ผิดพลาดก็มีคนบ้าสแปมไมเดดบูชิตกูออก
<laughs> แล้วก็ผิดพลาดอย่างหนึ่งก็คือกูโอเคมันพีเคออกจริงด้วยก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยส่วนจะให้อธิบายอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Heavy หรือเกี่ยวกับคลาสอื่นอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับโอ้ยพูดจนลิ้นจะพันแล้วเนี่ยเออบ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนแพท ถ้าเกิดจะให้พวกเราสอนทำอะไรต้องจ่ายมาก่อน ไม่งั้นกูบอกไอ้ channel ปิดเลยปิด channel ไอ้แพทไปเลย
เออกูยอมจ่ายก็ได้สักสองคีย์พอไหม
โอเคงั้นก็กูหาแดกแล้วได้แล้วกู
<laughs> ถุยถุยโอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย
เจอกันนะ
อืม